สวัสดีค่ะ พวกเราป .2 ทับอะไรคะ2/3โรงเรียน จังหวัด สำหรับชั่วโมงแรกของวิชานาฏศิลป์นะคะ ภาคเรียนที่ 2 พบกับนักแสดงของเราแบบมืออาชีพค่ะ วันนี้คุณครูสอนเรื่องอะไรบ้าง 1. การยิ้มในหน้า 2. การยิ้มเห็นฟัน และก็ 3 ก็คือการยืนของตัวพระ แบบนี้นะคะ ตัวพระมีใครบ้างนะคะ หล่อทุกคนเลยนะคะ ไปติดตามตัวเองใน YouTube นะคะ แล้วก็การยืนนาง การยืนนางจะเป็นการยิ้มเห็นฟันค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ ลูกใครก็ว่าลูกใครเนี่ย ดูเองนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รู้สึกยังไงคะ ถามตัวแทนก่อน รู้สึกยังไงคะวันนี้
รู้สึกสบายใจ
สบายสนุกสบายใจด้วย เอารู้สึกยังไงคะตัวแทน
รู้สึกดี
ดีนะครับ โอเค แล้วเราจะพบกันในคลิปถัดไปใช่ไหมคะ อ้าว ขอขอบคุณค่ะ 3 4 ชึบ ขอบคุณค่ะ นักแสดงขวาหันชึบ ลงเวที ผู้ชมปรบมือค่ะ รอช้าทำไม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ว้าวว้าว